ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เมื่อปี 64 44 รายชื่อนะครับ ซึ่งไอ้ 44 รายชื่อนี้ก็จะมีผลผมไม่แน่ใจว่าจะตัดสินไปพร้อมกันเลยหรือเปล่านะครับ 44 คนบวกกับกรรมการบริหารพรรคบางส่วนนะครับ ก็คิดว่าก็คุณธนาธรก็บอกแล้วนะฮะว่ายุบพรรค 100%
ข่าวดีครับท่านผู้ชมนะพี่เต้แกบอกว่าไอ้สส44 คนก้าวไกล44 คนนี่โดนแน่ๆนะครับแต่ไม่รู้จะโดนแบบไหนจะโดนพร้อมกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆโดนแน่ๆโดนยุบพรรคแน่ๆนะครับ และไอ้14 คนนี้จะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยหรือเปล่านี่ต้องรอลุ้นกันนะแต่ที่รู้ว่าโดนแน่ๆนะไม่ว่าจะเป็นคนดังๆคนเด่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้พิธานะไอ้วิโรจน์นะครับนะ ไอ้ตัวตึงตัวจี๊ดทั้งหลายเนี่ยนะฮะโดนหมดนะครับไม่เหลือ นะข่าวดีพี่น้องเอ้ยมีความสุขจริงๆโว้ย <laughs> นะฮะแม่จริงๆมันน่าจะโดนโทษประหารไปด้วยนะแต่โทษประหารนี่รอหน่อยนานหน่อยนะครับโทษข้อหากบฏก็เป็นต้องให้เขาอันนี้ก่อน นะต้องให้ศาล พิจารณาก่อนว่าไอ้มันจะโดนโทษกบฏไหมแต่นี่จริยธรรมนี่โดนแน่ๆนะครับโดนจริงๆควรจะโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะเหมือนไอ้ช่อ นะ นะครับมันไม่ควรจะโดนตัดสิทธิ์10 ปีหรอกแต่มันควรจะโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต นะ สะใจโว้ยสะใจจริงๆโว้ยมีความสุขโว้ยนะ <laughs> กกต.ก็รวบรวมข้อมูลอะไรต่างๆส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็คงอีกไม่ช้าไม่นานแล้วครับนะ ก็ รออีกสักประมาณ2 อาทิตย์มั้ง นะ หรืออาจจะ3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ศาล นะไม่รีบไม่รีบตอนนี้ไอ้พวกก้าวไกลก็กำลังป่วนสภาอยู่นะเล่นเกมป่วนสภายั่วยุยั่วโมโหนะประธานวันนอต่างๆนะมีการเล่นเกมนับชื่ออะไรกันโอ้โหสนุกสนานใช่ นะ จะนับองค์ประชุมนะครับ แต่ว่าตัวเองไม่แสดงตนอะไรอย่างเงี้ย นะเปลืองภาษีไหมล่ะ นะจริงๆนอกจากจะโดนตัดสิทธิ์แล้วนะแอดมินว่าควรจะยึด คืนให้หมดเลยเงินเดือนที่มันเคยได้อะนะครับนี่ 5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ได้เงินเดือนเป็น 600,000 700,000นะเกือบล้านแล้วเนี่ย นะควรจะยึดให้หมดเลย แล้วก็ริบนะสั่งปรับให้หมดนะครับว่าจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ว่ามีอะไรอย่างเงี้ยสั่งปรับให้หมดนะเรียกค่าเสียหายมันให้หมด นะ นะครับเอาให้หนักๆเอาให้หนักๆนะ ขนาดปรินาเนี่ยยังโดนเรียกค่าเสียหายในการเลือกตั้งเลยใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็ต้องโดนบ้าง นะครับ เอาให้หนักเลยเอาให้แบบ นะ เลือกเก็บทุกบาททุกสตางค์อ่ะที่มันใช้กินใช้อะไรมันไม่รู้มันคืนยัง นะ มันเอาเงินเดือนสสไปแล้วมันก็พูดเลขผิดผิดถูกถูกเนี่ยโอ้ยิ่งมันสมควรใหญ่ ใช่ไหม นะขนาดเป็นสสแล้วยังพูดผิดเลขผิดเลขถูกนะโอ้นะครับ อภิปรายอะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่างนะ อะไรนะของงบสภากทมมาของงบในสภาสูง นะครับไอ้วิโรจน์อย่างเงี้ยนะไอ้วิโรจน์นี่ควรจะโดนเยอะๆเลยนะครับเพราะมันเนี่ยตัวตึงเลยเนี่ยตัวไอ้วิโรจน์เนี่ยตัวตึงเต้นเต้นอยู่ในสภาตัวตึงมาก นะ ควรจะโดนเยอะๆควรจะโดนคนแรกเลย นะครับ แหมสบายใจโว้ยนะ พอได้ยินข่าวอย่างนี้อะไรเราก็สบายใจมีความสุขสนุกนะโอ้ นะ สมหน้าไอ้พรรคส้มเน่า <laughs> นะครับไอ้พวกด้อมส้มก็ดูไว้นะ ไม่ต้องกรีดการ์ดอะไรมากนะครับ นะ อย่ามากรีดอย่ามาการ์ดอย่ามาอะไรอ๋อไม่ได้นะพี่ตาโดนตัดสิทธิ์แต่ไอ้อะไรวะ ไอ้ธนาธรบอกไม่กังวลอยู่แล้วไม่กังวล เรื่องมึงนะมึงจะไม่กังวลก็เรื่องมึงเถอะนะกูสบายใจแล้ว เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ